ยำส้มโอกุ้งสดค่ะ จานนี้จะเป็นสไตล์ยำโบราณนะ มันก็จริงๆมันทำไม่ยากหรอก คนพอได้ยินว่ายำโบราณก็นึกว่ามันยาก จริงๆไม่ยาก เริ่มต้นนะคะ เราก็เตรียมส้มโอไว้สักประมาณ ครึ่งลูกนะ แล้วก็ปอกนะคะ เตรียมไว้ แล้วเราก็จัดการกุ้งด้วยการปอกเปลือกผ่าหลัง เสร็จเรียบร้อยพักไว้ ทีนี้เรามาเตรียมน้ำยำกัน น้ำยำจะประกอบด้วยน้ำกะทิ นะ แล้วก็จะมีน้ำพริกเผา พริกป่นด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มะนาว คนทุกอย่างให้ละลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำตาลปี๊บต้องคนให้ละลายก่อนที่จะชิมรส นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป ชิมรสให้ คือลักษณะของยำโบราณเนี่ยจะไม่เปรี้ยวโดดนะ จะหอม มัน หวานน้อยๆ เค็มอ่อนๆนะคะ จะแบบ จะกลมๆ รสชาติจะกลมกล่อมนิดนึงนะคะ หลังจากชิมได้ที่แล้ว นะ อย่าให้หวานมาก เพราะส้มโอของเราหวานอยู่แล้ว โอเคไหม เราก็จะใส่ส้มโอ ใส่ตะไคร้ซอยนะคะ ใส่ใบมะกรูดซอย พริกจินดาซอยนะ รายละเอียด ใส่ลงไปรวมถึงกุ้งที่เราลวกเอาไว้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยถั่วลิสงคั่ว เท่านี้ก็จบแล้วสไตล์ยำโบราณ แต่ถ้าใคร จะใส่มะพร้าวคั่วไปด้วยนะคะ ก็ไม่ผิดกติกา มันก็จะหอมมะพร้าวนิดนึง สามารถทานเป็นคำๆแบบเมี่ยงนะ กับใบชะพลูก็ได้ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ชิมนะ รสสัมผัสแรกคือความหอมนะคะ เราจะได้ความหอมของน้ำพริกเผาเนี่ยฟุ้งขึ้นมาก่อน พอกัดลงไปปุ๊บ จะได้ความเด้งของกุ้ง นะ เนื้อกุ้งที่เด้งๆ ส้มโอหวาน แล้วก็มีความหอมของสมุนไพร ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย เผ็ดนิดๆ จานนี้อร่อยมากเลยนะ ขอบอก